สวัสดีครับผม วันนี้พบกับ FINK TV สำหรับวันนี้ก็จะมาเล่น Zenonzard นะฮะใน part ที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะฮะจะไม่ได้นะฮะ ซึ่งตอนนี้อยู่ในเซิร์ฟญี่ปุ่นนะครับผม แต่ว่าตอนนี้ครับผม ช่วงนี้ก็ แบบว่า
もしかしてお疲れですか？
คือตอนเนี้ยเซิร์ฟ global มันยังเล่นไม่ได้ เพราะว่ายังไม่ถึง Official Release นะ แล้วผมไปลองเล่นเบ Open Beta มาก่อนแล้วด้วยนะฮะ มันก็โอเคนะ ภาษาอังกฤษอ่านง่ายขึ้นมากนะ เข้าใจเข้าใจง่ายขึ้นมากนะฮะ เดี๋ยวคือผมมีคลิปนะที่อัดไว้ตอนเล่น Open Beta ไว้นะฮะ
今日の体調はいかがですか？
คือตอนตอนสุ่มกาชาเนี่ยแหละนะ โอเค เดี๋ยวผมจะเอามาใส่ในช่วงเกลือส่งท้ายนะ ตอนนี้นะฮะตึกผมจะใช้เด็กเดิมฮะให้ผม ผมจะชนะด้วยเด็กนี้ได้หรือไม่ได้ จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า โอเคนะร้องเพลงเสร็จแล้ว แน่นอนเหมือนเดิมฮะ
検索を開始します。
คือไม่ใช่เหมือนเพลงเดิมนะ แต่ว่าเป็นเพลงจะทำได้ไหมของไงชิงร้อยชิงล้าน
検索中です。
หลังจากที่ผมร้อง
少々お待ちください。
ร้องไปในเกม Legend of Runeterra ไปแล้วนะฮะ ก็งำแม่งออกมาให้หมด <laughs> เพลงชิงร้อยชิงล้านอะเอามาให้หมด
検索中です。少々お待ちください。
โอ้โห อุ๊ย
対戦相手が見つ
เจอแล้วฮะ
行きましょう。
เด็กเดิมที่ว่านะก็เด็ก เอส เอ โอ เหมือนเดิม <laughs> เพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะ คือ ตอนเนี้ยก็ยังจัดเด็กฟ้าอยู่นะ แต่ว่า อ่านภาษาญี่ปุ่นไม่ออกนะฮะ
大丈夫です。私がサポートします。
真実をすべて明らかにしてあげるよ。
あなたも
โอ้โห
私の治療が必要ですか？
เปลี่ยนห้าใบเหรอ โอเคนะ
これでいきましょう。
ต้องให้ เอ ไอ ช่วยเหมือนเดิมนะ
勝負はこれからです。治療開始です。
มา
マナを配置するね。ターンエンドだ。
冷静にいきましょう。このカードをベースに配置し、マナ、セットか。私ならこのミニオンを召喚します。お願いします。ここでターンエンドが良い。ターンエンドです。
อ่ะฮะ
この調子でいこう。マナを配置するね。
เออ
ターンエンドだ。
冷静にいきましょう。このカードをベースに配置、いいですね。
สองมานะ
このミニオンをベースへ移動するのはど、ベース、ここでターンエンドが良いかと思います。
มันกลับมาอ๋อ รู้แหละ อ๋อ เดี๋ยว มันกลับมาในสภาพเลสเหรอ ก็น่าจะใช่นะ เข้าเบสในสภาพเลส อันเนี้ยคือ ตอนเนี้ยเวลาเข้าเข้าเบสในสภาพเลสใช่ไหม แต่ขอพูดถึงฟอนต์นี่ก่อน ฟอนต์นี่นะ อันเนี้ย คิเมล่านะ ถ้าจำไม่ผิดนะ คือ เราใช้ mana คือใช้ mana แบบ neutral mana แทนสีอะไรก็ได้
悩みどころですね。
นะ
ターンエンドです。
อาจจะนะ เพราะว่า
僕のターン。
เพราะว่า
マナを配置するね。さあ、
ก็ หลังจากเล่น
来たまえ。
Open Beta ก็นานแล้วนะ
体勢をターンエンドだ。
現状、互角と分析します。
เด็กม่วงนี่เด็กม่วง
私ならこのミニオンを召喚します。
ฮะ อ่าฮะโอเค
畳みかけましょう。
จะตีฟอสที่แตกใช่ไหมแน่นอนฮะ
このフォースにアタックしてはどうでしょうか。
แน่นอนว่า เอ ไอ ต้องคิดแบบนี้
行きます。アタック成功です。
ちょっと何するの。
ターンエンドです。
さて、これでよしっと。さあ、出番だよ。
เดี๋ยว
体勢を立て直そう。マジック発動。いいね。
อุ้ย
ターンエンドだ。
โหเขาดูดเลือดเลย
互角と分析します。マナ、セこのマナの加護をこちらのミニオンにつけてはどうでしょうか。
เอานี้ไปใส่เหรอ อ่ะ
ミニオンを強化します。行きます。ここはパスしてみてはどうでしょ
อ่ะฮะ
う。負けません。
まだ大丈夫。
私ならこのミニオンを召喚します。
เออติดสวิช
ミニオン召喚します。
このフォースにアタックしていきます。アタック成功です。
ちょっと何するの。
計算通りです。
อันนี้เล่นตาม เอไอนะแต่ว่า
この調子でいこう。マナを配置するね。覚悟。
บางทีก็ต้องคิดเองอ้าว เฮ้ย ทำลายเหรอ
いい感じだ。
そんな。
ว่าแล้ว
フィールドに移動させよう。犯人はお前だ。
このマジックを使用してはどうでしょう。
ดีดเหรอ อ่ะ ก็ได้นะ
マジックを発動します。このミニオンを選択してはどうでしょう。
ミニオン召喚。ちょっと我慢してね。
<laughs>
フォースが。
その調子だよ。
อุ้ย
このカードを選択するのはどうでしょうか。
ฟอแตกเลย
ターンエンドだ。
คราวนี้ต้องบริหารมาให้ดีแล้ว
とても良い流れです。マナ、セライフにアタックしてはどうでしょうか。
ตีเลยเหรอ เออ ถ้าตรงนี้ไปมานาก็หมด ลงตรงนี้ไปมานาก็หมด นี่มานาเหลือสาม นี่ใช้สองมานา นี่ก็สองมานาเหมือนกัน อ่ะ ตีไปแล้วกัน
行きます。ここはパスしてみてはどうでしょう。アタック成功です。
まだ大丈夫。
เอาตีอีกรอบเหรอ
マジックを発動します。
เดี๋ยวมันจะใช้นี้ไม่ได้อะดิ
このミニオンを選択してはどうでしょう。ライフにアタックしてはいきます。
เออ ชนะแล้วนี่
成
<laughs>
あ
功です。
れ、負けちゃった。
เออ ลืมไปนี่สองคีลืม
お疲れ様でした。怪我などはありませんか？
โอ้โห นี่เล่นนอกกล้องไปชนะไปสี่รอบ ชนะไปสามรอบติดแล้ว รวมตรงนี้ก็สี่รอบติดแล้ว
レベルアップです。
โอ้โห
お疲れ様でした。今回の戦績はこちらです。
โอเคครับผม โอ้โห แค่แปดนาทีเอง โอเคนะ ก็ไปช่วงเกลือส่งท้ายกันนะ แล้วก็ผมจะเวลาตัดเดี๋ยวผมจะใส่วิดีโอตอนที่เล่น Open Beta ไปด้วยครับผมตอนช่วงเกลือส่งท้ายนะอ่ะไปอ่ะไปเรื่อง อ่ะไปตั้งแต่ตอนที่ยังเปิด Open Beta Beta Test อยู่นะ โอเค ตัดไปช่วงเกินส่งท้ายครับ โอเคช่วงช่วงเกินส่งท้ายกันแล้วนะฮะ ไม่รอช้าเปิดเลย โอเวเกนมีสองซองนะ เฮ้ย โอ้ my god
เอ๊ะอะไรเหรอ
เดี๋ยวฉันบอกนะ โอ้โห คืองี้เว้ย คือเราเปิดสองแพ็ค แล้วมีลุงอยู่แพ็คหนึ่งอ่ะ
โอ้โห ดวงดีไปไหนเนี่ย ดวงดีกว่านี้ ดวงดีกว่านี้ ตอนนี้จะมีอีกไหมอะ
มีสิ ก็เซิร์ฟ global ไง ไปเล่นเบ Open Beta Test มา <laughs> อันนี้ไง
อ๋อจริงด้วย อ่ะฮะ
อืม เดี๋ยวก่อนนะ ฮาลุงสามใบนี่คือ แบบ มันจะแบบ blind mind blowing มาก ๆ เลยอะ
โอ้ โอเค
โอ้โห ไม่ใช่เหรอ เอาบะ ใช้มานาเก้า เงียบ <laughs> เมื่อกี้ ฉันเงียบไปเลยอ่ะ
มาดูสิ เอ๊ะจุดแดงนี่ต้องมีแท็กอยู่สินะ
เออก็ใช่นะ ไอ้บอ
อีกก็เยอะ อ๋อ เกลือ เกลือ คำเดียวเกลือ เกลือ
ไม่เป็นไร เดี๋ยว เดี๋ยว เอาใส่คลิปที่ตอนผมตอนเราอะ ไป เปิดซอง เปิดซองเกลือกันใน Open Beta Test ของ Zenonzard Circle นะฮะ โอเค ตัดไปครับผม ที่คลิปที่อัดไว้ครับผม โอเคผมมาอยู่ในช่วงเกลือสุดท้ายกันในวันนี้นะฮะ เราจะเปิดแพ็ค Awaken ห้าแพ็คในเซิร์ฟ Global นะฮะ ใช่ผมเซิร์ฟ Global นะฮะ เปิด Open Beta แล้วนะ ตั้งนานแล้วแหละนะ มา ตัวห้าใบ เปิดให้หมดนะ เฮ้ย ทองหนึ่ง สอง โอเค โอ้ ทองสามใบเลยคุณ เนี่ยผมนี่การ์ดจะเป็นภาษาอังกฤษนะ อย่างเช่นอันนี้ Will the Wisp ครับผมเป็นเมื่อถูกทำลายนะ when destroy ครับผม place one neutral mana in your base ครับผม วางนานาสี่หนึ่งใบในใน base คุณนะ อันนี้ก็ base minion นะ ของสีอะไรก็ได้นะ คือเป็นสีดำคือวายวายแลนนั่นแหละ ใช้ใน deck อะไรก็ได้ครับผมเป็นใน base ครับผม เมื่อวางใน base ครับผมจั่วการ์ดหนึ่งใบนะ โอเค เปิดสามใบทองนี้กันนะ อู้ใบนี้ minion เนี่ย เอาตัวอะไรมาบล็อกไม่ได้อะ <laughs> เอาตัวอะไรมาบล็อกก็ไม่ได้ฮะ Chain Yellow Ability is in effect as long as this card is on your field. โอ้โห นี่ก็ Combat Verda เอ็ม เค โฟร์ Android Mark โฟร์ Android อ่ะ For each one of your forces, this minion gains one hundred B P and one D P โอ้โห เฉียบ อันนี้ อุ้ย ทองหนึ่ง ทองหนึ่ง Catherine, the Queen Pathfinder นะ Chain Purple Purple นะ on your turn. Whenever one of your other purple minions destroys a force using D P, place one neutral mana and draw one card. This effect cannot stack นะ นี่อ่านแบบนี้เลยนะ เฮ้ย Alliance Commander Vangeis ผมเป็น Legend นะฮะ On your turn, all of your minions with a cost of three or lower receive the charge effect คือ ชาร์จก็คือแบบว่า อันนี้แต่ว่าลงมาตีได้เลยป่ะ ถ้าจะไม่ผิดนะ minion ทุกตัวที่มีค่า cost สามหรือต่ำกว่าครับผม จะ effect charge ครับผม โอ้โห ได้ลงมาใบหนึ่งอย่างนี้ก็ต้อง แคสสี่ฮะ สองสี่ โอเค อันนี้ไม่มีอะไรนะ มา สองใบ โอ้โห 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 skill เมื่อลงมา สลับ life point ของฝ่ายตรงข้าม กับ life point force ของตัวเอง <laughs> มันจะ โอ พี ไปไหนเนี่ย โอเค Ashbringer นะฮะระดับทอง โอเค โอ้โห เปิดห้าห้าห้าซอง Legend สองใบนะ Alliance Commander Vangeis กับ Laxus Desire of Fate นะ โอเคครับผม สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผม อย่าลืมนะฮะ กด subscribe ล่างนี้ กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยฮะ สำหรับวันนี้ ขอตัวลาไปก่อนครับผม เดี๋ยว ขออนุญาตครับผม mission สำเร็จ ต้องไปเอาซองเพิ่มฮะ โอเค แค่ซองเดียว แต่ว่า เปิดมันไป นะ อุ้ย ทองหนึ่ง ซองสุดท้ายในวันนี้จะเป็น อู้ แรสาม epic สองนะ นี่ครับผม มา มาซ้ำเลย มาซ้ำสองใบเลย โอ้โห Crystal Veil the Reflector ฮะ ว้าว ฟริสโซเวล The Reflector มาสามใบครับผม วันนี้เดี๋ยวได้มาสามใบนะคุณ โอเค คงต้องลากันจริงๆครับผม อย่าลืมกด subscribe ด้านนี้กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เขาสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ